ไม่มีอะไรจะว่า เจ็บเหงือกอ่ะ เหมือนเหงือกเป็นปลาเลยอ่ะเวลาบ้วนปากเหมือนเหงือกมันขยับได้แก เจ็บจริงๆเจ็บ อืม แรงเจ็บเหงือก
ไม่รักษาดี
พอรักษาหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
หนูว่าพอรักษาแน่
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
<laughs> ของจริง
เพราะไม่รักษา
พอรักษานั่นแหละ
เพราะสองวันไม่รักษามันก็เลยเป็น
อืมเจ็บมาก
ไอ้นี่ด้วยรสจัดกินอาหารรสจัดนี่แหละก็
อืม อืมเจ็บอ่ะ
กินนมเอายาครีมไปมุกทาไปเลย
อืมเจ็บเหมือนเหงือกปลาเลยอ่ะ
นก ผ่านไปอีกชุดหนึ่งแล้ว
รู้สึกเหมือนเป็นปลา บ้วนปากแล้วเหงือกพะเยอะพะเยอะเหมือนเป็นปลาเลยอะ
กินของไอ้นี่ไงของรสจัดน้ำส้มอีกหน่อยกินไม่ได้คนแก่จะกินไม่ได้เลย
โอ้ยหนูไม่แก่
ไม่รู้แหละ